บริษัท Neo Life International จำกัด บริษัทผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและยา ได้จัดงานฉลองความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจครบรอบ เจ็ด ปีขึ้น โดยใช้ชื่องานครั้งนี้ว่า วันแห่งเกียรติยศ แปด ปีทอง Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า เพื่อเดินหน้าสร้างยอดขายให้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี งานนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านประธานผู้ก่อตั้งบริษัท และประธานกรรมการ คุณนพรุตเวชกุล และคุณรัชนีมหานิยม ประธานกรรมการบริหารฝ่ายสมาชิก ร่วมกันเป็นประธานเปิดงานโดยมีแขกรับเชิญผู้คร่ำหวอดในวงการขายตรง ให้เกียรติเข้าร่วมงาน และกล่าวแสดงวิสัยทัศน์ทิศทางอนาคตธุรกิจขายตรงไทย ให้กับสมาชิกในเครือข่าย Neo Life และผู้สนใจกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ที่เดินทางมาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทย โดยงานนี้ยังจัดขึ้นเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับนักธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้บริหารการขายระดับสูง นอกจากนี้นะคะยังได้สามศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมามอบความสุขสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานได้ชื่นมื่นกันทั่วหน้าตลอดงานอีกด้วยค่ะ